เฮ้เฮ้เฮ้ กลับมาแล้วครับกับคลินิก แคะหู ลึก ลับ อ้าว มาทำอะไรที่นี่ <laughs> เขากำลังถ่าย ASMR Roleplay อยู่นะ ฮะ นอนไม่หลับ แล้วทำไมเธอไม่ดูคลิป ASMR เราล่ะ ต้องมาถึงนี่เลยเหรอ โอเคโอเคโอเคอย่าโกรธอย่าโกรธเข้าใจแล้ว อ่ะเดี๋ยว นี่หูฟัง อย่าลืมสวมหูฟังแทนด้วยนะโอเค ฮะอ๋อก็เห็นช่วงนี้เขาบอกว่าถ้าปวดหัวให้คาดหัว ก็เลยลองคาดดูเฉย <laughs> โอเคงั้นนะเธอหยิบหูฟังไปฟังนะเดี๋ยวฉันจะทำ เสียงให้โอเค โทษทีฉันก็ทำคลิปอยู่อะเลยไม่มีเวลาไปหาเธอสักทีอะ ก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะ เป็นไงบ้างเสียง มันอาจจะแปลกๆหน่อยเพราะว่าพอฉันไม่ได้เป็นคนสวมหูฟังเองแต่เป็นเธอฟังฉันก็ไม่รู้ว่าเธอจะอินไหมนะ <laughs> แต่ดูสีหน้าเธอก็ดูนิ่งๆนะงั้นก็ทำต่อนะ ฉันจะดู เลชั่นบนหน้าเธอแทนแล้วกันจะได้รู้ว่าเธอโอเคไหมกับเสียง โทษทีโทษที เธอก็รู้นี่ว่า ฉันจะมือได้มือนิ้วมือฉันยังไม่ค่อยนิ่งเหมือนคนอื่นนะ เดี๋ยวจะพยายามไหมนะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่เคยไปหาหมอรักษานะเธอก็รู้ แต่เขาบอกว่ามันไม่มีวิธีรักษา มันมีแต่ว่า มือจะสั่นไปเรื่อยๆ จนถึงขั้น ทานข้าวไม่ได้จับช้อนไม่ได้ ติดกระดุมไม่ได้ เขียนหนังสือไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรวันหนึ่งฉันก็จะลองไปหาหมอฝรั่ง ดูเพราะหมอคนไทยก็บอกกันแค่นั้น โอเค ต่อไปแปรงสีฟันนะ เดี๋ยวจะลูบก่อนแล้วค่อยไถทีหลัง ดูเธอชอบนะ แน่นอนมันเมื่อยสิ มีคนไหนทำแล้วเขาไม่เมื่อยบ้างอะ นี่ก็เมื่อย แต่ก็เพื่อคนดูก็ทำเท่าที่ทำได้อะแหละ ฉันก็จี้หูใช่ไหม โอ้ยไม่เคยบอกเหรอว่าฉันเป็นคนถนัดขวามากกว่าซ้าย มันมือซ้ายจะสั่นกว่าปกติ เวลาจับสิ่งของเพราะมันก็ คือมือข้างที่ไม่ถนัดอะไร แป๊บนึงนะเธอขอดูหน่อย โอเค2 ขีด แล้วไงบ้างที่ตั้งแต่ทำมาเธอชอบเสียงไหนที่สุดบ้าง เห็นหน้าถึงบางทีก็สบายบางทีก็ดูตื่นนะก็พอเข้าใจแหละ งั้นขอขยับเครื่องมาหน่อยนะแป๊บนึง มันไกลมือฉันไปนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่เห็นมือมันสั่นมากไปก็แค่อยาก ให้เธอสบายสบายนะ จริงๆจริงๆสอง ฉันยังไม่หายป่วยเลยแต่ก็ มาทำอะไร โทษทีโทษที อาจจะสะดุ้งใช่ไหมขอโทษทีนะ โอเคแป๊บนึงนะ โอเคน่าจะ จริงๆหักนิ้วไม่ได้ช่วยอะไรหรอกแต่ก็แค่รู้สึกว่า มันทำให้มือนิ่งขึ้นหน่อยเดี๋ยวนะอะไรเนี่ยโอเคเอาออกให้ ไม่หรอกแค่วันนี้เธอมาให้มีความสุขนั่นแหละ ขอบคุณนะที่ ช่วยผ่านทุกข์ผ่านสุขอยู่ในทุกยาม เสมอเสมอ มาแล้ว เป็นของที่ผู้ชมหลายคนก็ชอบ request ให้ทำนะ ไม้ปั่นหู ไม้แคะหูขนเป็ดนั่นแหละ แต่จริงๆมันแล้วแต่คนเรียกชื่อเปิดอันนี้ตอนซื้อมาร้านมันตั้งชื่อว่าไม้แคะหูขนเป็ด บางที่อาจจะไม้ปั่นหูนะ รู้สึกเสียงนี้เธอก็ชอบที่สุดเลยนี่ โทษทีโทษที <laughs> มันสะดุ้งบ้างใช่ไหมล่ะ คือมันมีครั้งหนึ่งพลาด ตอนเล่นสไลม์แล้วไม่ได้สวมอะไรคุมไมค์ มันมีสไลม์มาสวมมันเข้าไปค้างอยู่ในไมค์ ทำให้เวลาเอาอะไรอย่างอื่นมาเสียดสีหรือมากด มันจะมีเสียงช็อตปึ๊ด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  มา แกะออกมาก็ทำความสะอาดไม่ได้ เพราะว่าไมค์รุ่นนี้มันมาเป็นทรงกระบอก ถ้าแกะไส้ในอีกก็คือพังเลย มีโอกาส ใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าเครื่องมันจะเจ๊งอ่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยซื้อรุ่นใหม่ โอ้ยไม่เอาซูมหรอกนะเธอ ฉันก็ใช้ tascam มาแหละ อาจจะรุ่นหน้าจะเป็นรุ่น 7X ก็ได้ จะได้ปรับแกนไมค์ได้ โอเค เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ก็รู้ว่าตอนนี้ป่วยอะไรอยู่ ช่วงล่างมันจะปวดบ้างมันช่วงอะไรโอเค ไม่เป็นไร นั่งนานไปนิดนึง โอเค ไม่เป็นไรมาเสียงสุดท้าย <laughs> ที่คาดหัว จริงๆนี่ไม่ใช่ที่คาดหัวหรอกจำไม่ได้ว่ามันคาดอะไรอยู่ แต่ก็มีด้านหนึ่งเป็นยางด้านหนึ่งเป็นผ้านะ โอเคเธอ คงลิมิตได้เท่านี้แหละ ไม่เป็นไรไม่ใช่ความผิดเธอหรอกเฮงก็อยากทำให้ ทำคลิปนี้คนดูด้วยอยู่แล้ว <laughs> ไม่เป็นจะช่วยแก้ปวดหัวตรงไหนเลย <laughs> เอาล่ะก็ขอบคุณครับที่รับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ล่วงหน้าด้วยนะครับ อันนี้ก็แค่จำลองมีแฟนครับพี่ไม่ได้มีแฟนจริงๆฉะนั้นแล้ว ใครที่กำลังมีความรักหรืออื่นๆก็ขอให้สมหวัง ถ้าจะมีกิจกรรมกันก็อย่าลืมป้องกันด้วยนะ การท้องในวัยเรียนมันเป็นภาระ ที่หนักจริงๆนะ รักกันได้แต่ก็ต้องมีขอบเขตหน่อยจะท้องก็ควรท้องในวัยที่เหมาะสมจะได้เลี้ยงลูกได้อย่างเหมาะสมด้วย โดยไม่ต้องเป็นภาระต่างๆโอเคนะ โอเคไว้เจอใหม่มีความสุขกันให้มากๆนะ มีปวดนิดหน่อยไม่เป็นไรยังพอไหว ไม่ต้องห่วง โอเค ก็บ๊ายบาย